สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีไหนที่สลับสีก็สวยงามน่ารักนะคะ แล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาว สิบเก้า เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ เราก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง และแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะ ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ คือเส้นนี้นะ มองเห็นไหมคะ ให้ลอดผ่านมาสองช่อง นี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ดูกลีบด้วยนะคะ พร้อมดูกลีบด้วย ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ลอดผ่านมาสองช่องนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ หกเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาแล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ในแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกให้เสมอเท่ากันแบบนี้ทั้งหกคู่หกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดริบบิ้นได้เท่ากันทั้งหกคู่หกเส้นแบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เราจะสานริบบิ้นเป็นคู่แล้วนะคะ ลีจะจับริบบิ้นคู่นี้นะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ แล้วก็นับข้ามมาหนึ่งกลีบนะคะ มาฝั่งด้านซ้ายนะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี้เลยนะคะ เข้าไปด้านในเลยนะคะ ตรงตัวดอกนะ ให้ลอดผ่านมาในลักษณะนี้นะคะ ของกลีบถัดมานะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกคู่หกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ ด้านในเลยนะ นะคะ ต่อเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น นี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับลงมาให้กระชับเลยนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วกลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูความเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ทุกกลีบเลยนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลยนี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชวนชมแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ